ก็เลยมีการร้องเรียนกันไปทางสำนักพุทธนะครับซึ่งสำนักพุทธเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นเผือกร้อนพอสมควรของสำนักพุทธเอะอะไรสำนักพุทธก็โดนแต่บังเอิญว่าสำนักพุทธบอกว่าเออเขารู้เขาเข้าใจเขาเห็นซึ่งประชาชนพอเห็นปุ๊บอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันขัดหูขัดตาขัดใจสำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งเรามีสิทธิ์คิดต่างจะไปร้องเรียนกับใครอ่ะมันก็ต้องนึกถึงสำนักพุทธเป็นที่แรกแต่สำนักพุทธเองนั้นมีขอบเขตและขอบข่ายของการทำงานอยู่ที่กฎหมายกำหนดไว้เช่นไม่สามารถจะเข้าไปได้ถ้าหากว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการลบหลู่ศาสนสถานการลบหลู่ศาสนวัตถุเรื่องของการก่อความวุ่นวายในที่ประชุมการแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์หรือเป็นเรื่องของสงฆ์ ที่ประพฤติผิดพระธรรมวินัย ตรงนี้มันไม่เข้าข่ายอะไรเลยอ่ะเพราะว่าน้องไนซ์และคนตรงนั้นไม่มีใครแต่งกายเลียนแบบ เป็นสงฆ์และก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นสงฆ์เขาก็แค่พูดในสิ่งที่เขาเข้าใจในพุทธศาสนาในแบบของเขา ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยากมากว่าผิดกฎหมายหรือเปล่าแล้วถ้าจะร้องเรียนจะต้องร้องเรียนที่หน่วยงานใดแต่บังเอิญล่าสุดมีความเคลื่อนไหวออกมาจากสำนักพุทธได้เพราะว่ามีพระสงฆ์เข้าไปเกี่ยวพันอยู่ในคลิป เนื่องจากว่ามีภาพของพระสงฆ์เข้าไปมีลักษณะคล้ายกราบไหว้ แต่เขาบอกว่าเปล่านะ ก็แค่ถูกนิมนต์กิจทางสงฆ์ไปรับสังฆทานเฉยๆ เออคือ มันมันก็จะมีเริ่มมีการเคลื่อนไหวอะไรกันต่างๆออกมาเล็กๆน้อยๆแต่ขอบเขตของสำนักพุทธที่เคลื่อนไหวได้ก็ยังอยู่ในขอบเขตที่กฎหมายให้
อืม
ให้ให้ให้อำนาจในการที่เขาจะเคลื่อนตัวได้ประมาณนั้นอยู่นะครับแต่ในที่สุดเรื่องนี้ตอนนี้มันไปใหญ่แล้วนะฮะเพราะว่าพม.ก็เริ่มเข้ามานะครับรวมถึงกระทรวงอื่นๆก็เริ่มเข้ามาเกี่ยวพันแล้วก็เริ่มเข้ามาตรวจสอบกันด้วยว่ามันมันมันใช่ไหมมันเข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่าเพราะว่าอ่ามันก็เขาก็มีคำพูดบางคำพูดออกมาอย่างเช่นบอกว่าเรื่องของการบรรลุธรรมหรือการปฏิบัติศาสนาพุทธนั้นไม่สามารถเอามาขายกันได้
อืม
นะครับมันไม่สามารถเอามาซื้อขายกันได้ กฎหมายซึ่งณตอนนี้อันที่มันดูเหมือนว่าจะเข้าข่ายที่สุดซึ่งยังไม่รู้ด้วยว่าสามารถที่จะทำอะไรได้มันไม่ได้แปลว่าเราจะพยายามทำให้เขาผิดนะฮะเพียงแต่ว่าถ้ามันจะเข้าข่ายอันนึงก็คือไปดูพรบเด็กซึ่งณตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวออกมานะครับในหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นแบบทางภาค
อืม
ของทางกระทรวงต่างๆเข้าไปดูว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยผิดพรบเด็กหรือเปล่าซึ่งต้องเข้าไปดูเข้าไปสังเกตการเข้าไปตรวจสอบว่ามันมีการหาประโยชน์จากเด็กหรือเปล่า
อืม
ซึ่งก็เช่นต้องเอาตัวน้องไนท์มาแล้วร่วมพูดคุยเอาข้อมูลสืบสวนสอบสวนในแต่ละด้านกันแบบนี้นะครับเรียงเรียงกันออกมาก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงแต่ในระหว่างทางตอนนี้นะฮะตัวทางฝั่งของทาง เพจของเขาเองเนี่ยซึ่งเป็นทางกลุ่มของทางฝั่งน้องไนท์นี่เขาเรียกว่ามีความเคลื่อนไหวผ่านนิรมิตเทวาจุตินะครับของทางน้องไนท์เนี่ยนะฮะ ก็มีการแถลงการออกมาเหมือนกับตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยแล้วก็มีการพูดว่าจะดำเนินคดีและก็มีการพูดว่าจะดำเนินคดีกับหลายๆคนที่มีความเคลื่อนไหว นะครับ ที่ไปเรียกร้องให้ตรวจสอบนะครับจริงๆเขามีการเคลื่อนไหวในการฟ้องคุณแพรรี่ไปแล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะ
มีการฟ้องอาจารย์จตุรงค์จงจงอาสานะครับซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนานะครับหลายกระทงกันเหมือนกันแต่ทั้งหมดตรงนี้ฟ้องแล้วบางส่วนยกฟ้องบางส่วนแพ้สรุปคือณตอนนี้ยังไปไหนต่อไม่ได้แต่เขาบอกเขาก็จะฟ้องต่อแล้วก็จะเดินหน้าฟ้องอีกหลายคนเลยนะครับแล้วก็มีทนายอีกหลายหลายคนมากที่มีความมีชื่อเกี่ยวพันเข้ามาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเลยดูอีลุงตุงนางเพราะมันเหมือนแบบมันกลายเป็นเกิดการรวมตัวกันของฝั่งซ้ายกับเกิดการรวมตัวกันของฝั่งขวานะครับฝั่งความเชื่อที่แตกต่างกันและต่างคน
อืม
ต่างมาอยู่ในนามของความถูกต้องของตัวเองทั้งคู่คือต่างยืนหยัดขึ้นแล้วตะโกนเสียงดังว่าฉันคือผู้ที่ปกป้องศาสนาทั้งคู่
ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ